และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะทุกคนวันที่ JW ออกแล้วค่ะ เราต้องไปตรวจเลือดศุกร์นี้
จะ ลืมนะคะ อาหารก็ไปน้อย เป็นส้มตำข้าวเหนียวแล้วก็
ไหลก็คือจะหลุดมากเพราะของคือพะรุงพะรังโคตรพะรุงเราอะรอมานานมากๆ คือเรารอจนพูดตรงว่าคือหมดหวังแล้วเพราะว่าคือจริงๆอะกำหนดการที่เราต้องไปมันคือปี 3ใช่ปะคะ แต่ตอนเนี้ยมันปี 3เทอม2แล้ว ซึ่งแบบที่นู่นก็เปิดเทอมมาแล้ว แล้วแบบมันจะเป็นช่วงที่แบบ จะได้ไปละจะได้ไปละจะได้ไปละหลายรอบมากๆเรารู้สึกว่าเราปลงจริงๆครั้งเนี้ยเพราะว่ามันทำได้แค่การรอให้เอกสารออก ซึ่งเอกสารเนี่ยมันก็อยู่ที่กระทรวงจีนนะคะทุกคนแล้วรอจริงป้าก็แอบช็อกอยู่เหมือนกันเป็นการดีใจที่แบบแอบช็อกอะทุกคนเข้าใจอยู่ปะถ่ายวีซ่ามาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะโชว์รูปให้ดู วันนี้นะคะ ทุกคนเราก็เลยมาซื้อของที่จะเอาไปขายเราขายของใน LINE MAN นะคะใครสนใจก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ แต่ว่าถ้าคลิปนี้ลงไม่รู้ว่าเราจะปิดร้านแล้วหรือยัง ซื้อของเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะไปดูของเพิ่มเติมว่ามีอะไรแบบขาดบ้างนะแล้วเราก็จะซื้อเพิ่มนะคะ ตอนนี้ก็ได้ของมาครบแล้วแต่เดี๋ยวไปดูของเพิ่มมาโซนขนมทีไรก็คืออยากซื้อมากแต่ว่าก็คือพยายามห้ามใจตัวเองนะทุกคนเพราะว่าเราต้องไปตรวจเลือดศุกร์นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้ค่าเลือดที่ดีก็หยุดกินซะ เมื่อกี้นะคะทุกคนเราก็ไปเจาะเลือดมาเรียบร้อยแล้ว คือเมื่อเช้าอะหาที่เจาะเลือดแบบ ค่อนข้างวุ่นวายอยู่ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดราชการทีนี้ก็เลยไปลองไปที่มิตรไมตรีอยู่นะคะทุกคน แล้วก็เขามีเป็นแพ็กเกจก็เจอไปร้อยไป900กว่าบาท แพงอยู่เพราะปกติเนี่ยมันจะราคาต่ำกว่านี้นะคะ แต่ว่ามันเป็นเอกชนไงไปรับเลือดตอนเย็นนะคะ แล้วเมื่อกี้ก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ได้เร็วได้เร็วมากคือเราไปเจาะเลือดอะตอนเย็นคือ6 โมงไปรับได้เลย ถ้าสมมติว่าไปเจาะก่อนเที่ยง
ตอนนี้ก็กลับบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเราก็มาเช็คเอกสารนะว่าพรุ่งนี้เราจะต้องเอาอะไรไปเจาะวัคซีนบ้าง ก็คือเอกสารเนี่ยเตรียมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเหลือปริ้นนะคะ เป็น international certificate เป็นวัคซีนที่เป็นฉบับภาษาอังกฤษให้หมอพร้อมใช่ไหม แล้วก็เลือกมาที่ใบรับรองโควิด คือจริงๆอันเนี้ยมันมีใบรับรองสุขภาพดิจิทัลแต่ว่ามันจะเป็นฉบับภาษาไทย ซึ่งเราจะขอเป็นฉบับภาษาอังกฤษใช่ปะแล้วก็กดไปตรงนู้นแล้วก็กดตรงนี้สำหรับเดินทางต่างประเทศนะคะหนังสือรับรอง แล้วก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวของเราลงไป แต่ว่าถ้าสมมติว่ารับแบบชนิดอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็ไม่ต้องเสียนะ มันไม่มีค่าธรรมเนียมถึง 31 ธันวาใครจะไปต่างประเทศรีบไปทำค่ะทุกคน มันยังไม่มีค่าธรรมเนียม โอเค ก็เรียบร้อยสำหรับใบรับรองวัคซีนนะคะ checklist กันว่าเราจะเตรียมอะไรไปที่จีนบ้างเผื่อแบบวันนึงนึกได้ก็จะเขียนเขียนเขียนไปทีละวันนะคะ เพราะว่าถ้านึกทีเดียวเกรงว่าจะเอาไปไม่หมด หรือไม่ใช่ ถ้านึกทีเดียวเกรงว่าจะ ลืมนะคะ สุดท้ายก็คือเราเอาออกมาใหม่มา2รอบทุกคนเพราะว่า มันใส่ไม่พอคือกระเป๋าอะมัน29ใช่ป่ะกับอีกอันหนึ่งอะ20นิ้วซึ่งมันไม่พอ29มันไม่พอ29มันต้องแบบแบกรับภาระแบบพวกครีมพวกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันเป็นน้ำที่มันเอาใส่20ไปไม่ได้นี่นะคะก็จะเป็นกระเป๋าคร่าวๆคืออันเนี้ย29ใช่ป่ะแล้วนู้นอะ20ซึ่ง20อะคิดว่าจะใส่ขนมไปจุกจิกแล้วก็พวกของน้ำหรือว่าแป้งอะไรที่มันแบบไม่เกิน100 ml อ่ะอันนี้จะเป็นพวกสำลีสเปรย์ต่างๆที่เตรียมไปกรุบกริบนะคะอาหารก็ไปน้อยอันนี้เอาซุปมิโซะไปนะคะ feel cleansing skincare แล้วว่ะทุกคน เนี่ยคนมาให้ดูที่วันนั้นนะไปซื้อยาก็จะมี fish oil อย่างเงี้ยคือยาบำรุงอะเราเอาไปน้อยมากมีวิตามินซีกับ fish oil แค่นั้นแหละในนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋าที่เราใส่ยานะคะแล้วก็เป็นพวกยาอมฟ้าทะลายโจรฟ้าทะลายโจรก็คือเป็นสมุนไพรไทยที่ต้องเอาไปนะนี่ก็เลยไป2กระปุกนะคะแล้วก็มี ไทเลนอลต่างๆแล้วก็ในส่วนของอาหารนะคะที่ไปเจเล้งเมานั้นเนี่ยพริกทูน่าที่แบบมันเป็นของแซ่บที่น่าจะคิดถึงอาหารไทยก็จะอันนี้แหละแล้วก็มีพวกขนมทองม้วนทองม้วนเอาไป2อันเองคืออะจริงใจจริงอยากได้เยอะกว่านี้กล้วยกวนเอยใจแต่คิดว่าแบบ มันไม่ทันแล้วอะแล้วก็ กระเป๋าค่อนข้างเต็ม แล้วก็เป็นซีเรียลที่แบบหยิบติดมานะคะแค่นี้แหละทุกคนอาหารเราน้อยมากเลยอะ plug adapter นะคะเป็น universal plug อะแล้วเราไป Spring Airlines ซึ่งอยากแอบบอกนิดนึงว่าแบบ ติดต่อยากเพราะว่ามันเป็นสายการบินของจีนที่แบบ คือเราอะหาสำนักงานที่ไทยแล้วว่ามันมีไหมอะไรเงี้ยแล้วลองโทรไปโทรไม่ติดอะทุกคนคือค่อนข้างแบบหาดูยากมากเราก็เลยแบบ search ดูว่าของนี้ห้ามเอาขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าถ้ากระเป๋า20นิ้วเอาขึ้นไปอะพวกของน้ำอะใส่ได้นะแต่ว่าต้องขวดหนึ่งไม่เกิน100 ml ซึ่งนี้จะ10 ml เราไม่รู้นะว่า Spring Airlines มันมีข้อกำหนดแบบเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่า ถ้าไม่มีข้อกำหนดเดียวกันเนี่ยก็คือต้องคัดออกก็จะเสียใจนะคนก็คือเมื่อวันซืนนะเรามีการได้ไปมหาลัยมาคือเราซื้อเขานัดนะคะเพื่อที่จะไปส่งเอกสารตรวจสอบเอกสารแล้วก็ฟังข้อมูลต่างๆแล้ววันต่อมานะคะทุกคนเขาก็นัดไปทำ ICB Bank ก็คือนัดไปทำแบงก์นั่นเองแล้วก็พร้อมรู้ว่าเราได้วันทำวีซ่าแล้วนะคะทุกคนคือวันทำวีซ่าของเราเป็นวันที่10ยังไงเราจะถ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะแต่ก็ตามวันนี้เป็นวันที่เราถือศีลอดใช้นะคะทุกคนก็คือจะใกล้เดือนบวชแล้วแล้วเราก็บินทำไมคะวันที่24ก็คือเดือนบวชเลยจ้ะก็แม่เตรียมให้นะคะเป็นอาหารเป็นไก่ผัดแกงใต้แกงไก่ใต้แกงไก่สีเหลืองๆอะแล้วก็ไข่ลูกเขยที่แม่ทำให้ฉันจะต้องคิดถึงอาหารแม่แน่นอนพัสดุมาส่งแล้วนะคะทุกคนก็คือเราเริ่มสั่งของแล้วนะ ก็เวลาเราถือถ่ายเงี้ยถ้าสมมติว่าจังหวะเราใช้แบบปกติเราใช้มือใช่ป่ะแล้วทุกคนจะเห็นว่าเฮ้ยเฟรมภาพมันจะค่อนข้างแบบชิดอะเพราะมือเรามันก็ สั้นประมาณนึง <laughs> แต่ถ้าสมมติว่าเรามีที่เกาะคิดว่ามันน่าจะสะดวกสบายมากขึ้นก็เป็น feel นี้เป็น feel แบบเฮ้ยมันออกห่างได้ไงทุกคนเราสามารถ plan แต่คิดว่าอัดคลิปถ้านานๆก็คือทำไมคะกล้ามขึ้นเพราะว่ากล้องฉันหนักอีกอันนึงคิดว่าอันเนี้ยเป็น CeraVe นะคะเป็นcleansing ใช้ น่าจะพอนะ1 ปีคือมัน400กว่ากรัมเลย
ขอใบบุญ
วันนี้นะคะเราก็มากินข้าวกันที่แซ่บบ้านสวนคาเฟ่ที่นี่นะคะเขาอยู่ที่บางบัวทองถนน345ก็ตอนนี้สั่งอาหารไปแล้วเป็นส้มตำข้าวเหนียวแล้วก็
ตอนหิวมันก็จิ้มจิ้มจิ้ม
<laughs> ยิ่งถ้าเรามาตอนเย็นอ่ะทุกคน มันจะแบบร่มรื่นแล้วเนี่ยตอนนี้คือ5 โมงใช่ปะ5 โมงคือแบบ แดดไม่ค่อยมีแล้วแล้วก็แบบเขามีพัดลมให้คือมันก็ดีอ่ะ อร่อยนะอาหารมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นยำมาม่าไม่แน่ใจว่าสั่งผิดเปล่าเดี๋ยวทวนเมนูตำปลาร้าแล้วก็ลาบเอ้ยน้ำตกแล้วก็ข้าวเหนียวที่ขาดไม่ได้ ทำอร่อยอ่ะ ยำมาม่ารวมมิตรเหรอแกสั่ง เอามาลองกินไก่ทอด
ไข่ทอดอร่อย
อันนี้เป็นตำปูปลาร้าทุกคน อาหารก็ไม่ช้านะแบบคนเยอะอยู่อันนี้เป็นน้ำตก ตอนได้มาแนะนำให้คนนะทุกคนไม่งั้นอ่ะพอมันเหลือก้นๆมันจะ หวานอ่ะ
คือก็ไม่ได้เสียค่าเข้าให้เราในการนั่งชมถ้าเรา
แล้วบรรยากาศดีอ่ะ อร่อยหมดเลยที่เราสั่งเนี่ยมี ตำปูปลาร้ายำมาม่ารวมมิตรไม่ใส่ปลาร้าน้ำตก
มันก็เด็นไปนู่นเลย
ไก่ทอดอร่อย ชอบกินมากปูในส้มตำที่มันไม่เค็มเกินเนี่ยคือไม่เค็มเกินดีอะส้มตำที่ปูเค็มเกินแบบปี๊ดลงคอไปเลยทุกคนแต่เนี่ยคือแบบปูเค็มพอดีมาก นะคะทุกคนเราก็ทำวีซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเราไปทำวีซ่าที่อาคารธนภูมินะคะ อาคารธนภูมิเนี่ยไปได้แบบรถไฟฟ้านะ ก็คือรถไฟฟ้าเนี่ยนั่งไปลงสถานีเพชรบุรีนะคะ ส่วนถ้าใครเอารถไปเนี่ยก็ที่เราดูรายละเอียดนะ ก็คือจอดชั่วโมงละ40แต่ถ้าเราไปสแตมป์เนี่ยไม่เสียนะคะทุกคนเตรียมเอกสารไปก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็มีเอเจนซี่นะคะทุกคน ก็จะเตรียมพวกพาสปอร์ตแล้วก็ตั๋วเครื่องบินใบวีซ่า JW นะคะ ที่ทางมหาลัยที่กวางซีนะเขาออกมาให้ตอน9โมง อันนี้คือแบบ 11 โมง เสร็จแล้วกลับบ้านแล้ว ถือว่าไม่นานเลยทีเนี้ยพาสปอร์ตเขาก็เก็บไว้กับเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะให้พร้อมกับวันที่ได้วีซ่า นั่นแหละทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะคะเราทุกคนวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีภารกิจที่จะต้องไปซื้อยานะ ก็มีซื้อยาไปซื้ออาหารแห้งนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านเพชรรัตน์ฟาร์มาตรงข้างพันทิพย์นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเนาะที่คิดไว้เนี่ยก็คิดว่าแบบจะซื้อพวกยาที่มันจำเป็นอะทุกคนพวกยาแก้ท้องเสียยาแก้ภูมิแพ้โรคประจำตัวของเราอะไรต่างๆนะคะ fish oil แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมอีกไหมอะไรที่คิดออกก็จะไปซื้อนะคะทุกคน ต่อไปก็มาซื้อของที่เจเลยนะคะ ซื้อพวกของแห้งเอยใจแล้วก็ของกินที่เราคิดว่ามันจะไม่มีเราก็เตรียมไป เตรียมตะกร้าแหละ วันนี้ก็มาซื้อของแห้งเพิ่มนะคะ ทุกคนแล้วก็มาดูของแห้งเพิ่มมาที่บิ๊กซีที่แบบเหมือนปิดมาเพื่อเรา มันโล่งมากอะทุกคน ก็มาในรถอีกแล้วนะคะทุกคนก็คือเมื่อกี้เราไปซื้อยามาแหละ แล้วก็หงไทยหงทองหงไทยหงไทย หายากมากก็ไปซื้อเป็นแสกเป็นอะไรมา แล้วก็ในหงไทยมันไม่มีมันหายากแล้วใช่ปะเราก็เลยไปเอาแบบยาดมยาใจมาแทนพวกเนี้ยซื้อน้ำอ้อยกินหวานแบบ โคตรหวานไม่น่าชอบพวกเนี้ยในเวลานี้เราจะไม่ได้อยู่ที่ไทยแล้ว ก็ไม่เคยไปไหนไกลๆมาก่อนเลยเนาะแบบอยู่บ้านตลอดอยู่ที่นี่มาแบบ21 ปีที่ผ่านมาฉันอยู่ที่นี่มาโดยตลอดไม่เคยไปไหนไกลแบบอันนี้ขนาดนี้แบบ1 ปีอะทุกคนก็ สู้ตรงนี้เราไปตอนที่แบบ RT-PCR ไม่ค่อยได้ตรวจแล้วอะทุกคนคือเคยไปตรวจที่แบบตอนนั้นเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วไปตรวจครั้งหนึ่งอะ ทรมานแบบมันไม่ได้เจ็บแต่มันเป็นความรู้สึกแบบไม่อยากทำอีกแล้วเพราะแบบมันเหมือนเข้าแบบเซลล์เข้าไปตรงนี้ทุกคนมันเหมือนจะทะลุขึ้นตาแล้วแบบ ไม่สามารถหมุนได้ โอ้โหแสบจมูกมาก
ปกติเป็นคนชอบตื่นเช้าตื่นเช้ามากตี 3นี่ตื่นมา
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่สนามบินแล้วนะ คือเขาวันนั้น8 โมงแล้วเรามาได้ทันเวลาพอดีเลย แล้วก็เมื่อกี้เราไปแรปกระเป๋ามานะคะทุกคน200 บาท ก็เดี๋ยวไปยืนรอที่จะไปทำอะไรต่อไปเดี๋ยวเขาก็จะบอกนะคะ ซึ่งคนก็แบบเริ่มเยอะแล้วนะทุกคนไปแอบเข้าห้องน้ำมาเป็นไงคะ
เขาไม่ค่อยลาดหรือเขาไม่รู้จักการลาด <laughs> เขาไม่รู้จักการกดลาดแล้วตอนเช้าคนอื่นเต็มเลยอะ
นั่นแหละทุกคน แต่ตอนเช้าคนถ่ายคล่องไงแต่มันไม่แล้วมันก็ไม่มีน้ำล้างเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอดทนเอานะคะไปโหลดกระเป๋ามาแล้ว ซึ่ง น้ำหนักแอบเกินเยอะอยู่นะ แต่ว่านั่นแหละก็โหลดไปได้แล้วนะคะ 10:20ตอนนี้คือ 10 โมงแล้ว แล้วอยู่ชั้นบีเดี๋ยวเราจะไปแลกเงินนะคะ ทุกคนคือข้างบนจริงๆมันก็มีแต่ว่า เหมือนไปซูเปอร์ริชมันดีกว่าเขาบอก
จำไม่ได้เลย
แล้ว ทุกคนต้องนอนมาให้เพียงพอแล้วก็วอร์มขามาดีเพราะว่ายืนแบบ ยืนนานอยู่นะทุกคนแต่ด้วยความที่เรามาเยอะเขาก็จะแบบหลีกให้เราเข้าแล้วก็ได้ที่นั่งเลยทุกคนแต่คิดว่าแบบมันริมทางเดินมันไม่ใช่ริมหน้าต่างอ่ะเขาไม่ได้ทำเราก็เลย สุดท้ายเพื่อนบอกว่าได้นั่งริมทางเดินทุกคนกระเป๋าเราโคตรหนักนึกสภาพอยู่ว่าเราแบบ ยกเองอ่ะจะยกอีท่าไหนวะคืองงมากตอนเนี้ยว่าจะยกยังไงดีแล้วก็เมื่อกี้ถามแหละใบ20ของ Spring Airlines อ่ะมันไม่ได้มันต้องโหลดทีนี้ก็เลยโหลดไปพร้อมกับกระเป๋า29หรอทุกคนแต่พวกกระเป๋าเนี้ยมันได้แต่ตอนเนี้ยไหล่ก็คือจะหลุดมากเพราะของคือพลุงพลัง <laughs> โคตรพลุงพลังอ่ะทุกคนก็คือเมื่อกี้ไปแลกมาแล้ว1 หยวน 5 บาทนะคะทุกคนเป็น rate แรก ก็ไปแลกมาแล้วแล้วก็มาตอนเนี้ย เป็นโรคหอบแล้ว
เดินไหม
<laughs> เหนื่อยมาก
เฮ้ยไม่ใช่ อยู่ในนี้เปล่า ลืม ใช้เรียบร้อยแล้วก็ไอ้นั่นน่ะ นาฬิกาน่ะไป ปิดให้เรียบร้อยก่อนเอาไปปิดให้เรียบร้อยไป ก่อน ลงไปไหมถ่ายทันไหม
ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็คือ <laughs> เมื่อกี้ใครลองยกมือ <laughs> เก่งมากแต่นี่คือแบบ คือน้ำตามันมาเองตอนส่งกันแล้วตอนกอดกันคือแบบ
แค่คอเฉยๆค่ะแต่ไม่ถึงกับ
เก่งเห็นป้านี่ขนาดแม่ร้องแล้วเธอยังไม่ร้องอะคิดดู แต่ฉันนำทุกคนร้องค่ะแล้วคือแบบไม่อยากสบตาใครเลยเพราะว่าแบบ เศร้าก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็รอเวลาที่จะ ไป ถึงเวลาขึ้นเครื่องซึ่งเราซื้อนัดกี่โมงนะ
เที่ยงเอ้ย11:30
11:30ก็เนี่ยตอนนี้เดินเข้ามาข้างในแล้วทุกคนแล้วในนี้ก็มีแบบของกินของช็อปมากมายไก่กองจริงๆใครลืมเอายาดมมาซื้อได้นะทุกคน มาดิ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคนเราตั้งแต่แล้วนะคะจงกวนะคะ
แล้ว
วันนี้เรามาเฉยฉี เจียวหลิวอีเนี่ยนะคะ
เวอร์อุ้ย
สปีก
สรุปแอร์อันเนี้ย
หยุดทำหล่นอะไรได้สักที
ช่วย
ฉันขี้เกียจถือโอเคยังแล้วก็เป็นกำลังใจให้เยนี่ด้วยนะคะกระเป๋า40 โลไปอีก30 โลตัวแค่นี้ค่ะ มันจะหิ้วขึ้นรถบัสยังไง
ดูคนนะเอาใจช่วยนะคะแล้วคุณกี่โลคะ คุณกี่โล
เขา 28นะคะคุณผู้ชม
อ๋อ โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะรอดหรือไม่
หลังหัก แต่รถบัสมันน่าจะไว
ของคุณอยู่ไหนคะ ฮะนี่
หิวข้าวอ่ะ ไอ้ข้ารอนานแล้ว
25 องศาแต่จักรแลเปียก เหนื่อยมากได้ขึ้นรถบัสสักทีนะคะ ตอนนี้สำหรับคนมาครั้งแรกคือแบบ บรรยากาศมหาลัยคือดีมาก อะไรดิไทยแลนด์ขายเป็นแพ็คนะ